กินอิ่มแล้วใช่ไหมใหม่ อิ่มแล้วไปเที่ยวกัน กินอิ่มแล้วใช่ไหมใหม่ อิ่มแล้วไปเที่ยวกัน เออใหม่ดูสิขนาดเขาเป็นบ้าไม่มีสติเขายังแบ่งให้เรากินอ่ะ
เออใช่
เออเออเชิญกินให้อิ่มเลยนะคะพวกเรากินอิ่มแล้วค่ะกินให้อิ่มเลยนะเดี๋ยวพวกเราไปก่อน
เออ ค่ะ ยังไม่ไปเลยลูก พ่อหนุ่มอิ่มไหมจ๊ะ อิ่มแล้วใช่ไหม ถ้าวันหลังอ่ะอยากกินข้าวอ่ะมากินที่นี่ได้นะเข้าใจไหมเดี๋ยวนะใส่จานให้เหมือนเดิม เออจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า เกลลี่ถ้าหนูเจอคนแบบนี้หนูห้ามรังเกียจเขานะคะลูกเข้าใจไหมคะหนูต้องทำดีแล้วก็มีน้ำใจแบบที่แม่ทำให้หนูดูนะคะ
คะ เข้าใจค่ะ ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดพี่เขากินเสร็จแล้วน่ะหนูค่อยมาเก็บจานก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวแม่ไปขายของก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ